อ่า จันโต
สวัสดีทุกคน
นายช่างห้ามมันโผล่แถวไหนยาวตัดมาหางตัดหางแถว
ตอนนี้ เรากำลังสิใส่บาตรอยู่วิไลใส่บาตรวันขึ้นปีใหม่นั่นเองทุกคน
เสมอกัน
กับนางแอล
พี่ใหญ่โมสอนไหมเนี่ย
ไปเลยค่ะ
ข้างหลังพี่ไหน
แล้วแอลใส่เอาอย่างใส่บาตร
อ่า
เออ
เดี๋ยวมาต่อพี่ใหญ่แถวที่สองมาต่อพี่ใหญ่อ่า
ไม่มีแถวค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์แล้วอีกห้องละสองคน กลุ่มที่มาสายใครที่แต่งกายวันนี้ฟอร์มชุด อย่างอื่นรับไก่มาวันนี้ก็ไม่กล้าจะนอนนั่นคือ บ่งบอกถึงความรับผิดชอบ
แอล
นิดเดิมนิดเดิมนิดเดิม
แต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนค่ะ
ตัดหางแถวแถวไหนยาวเดี๋ยวจัดโตจะตัดทางนี้ด้วย
ไม่มีเลย โดดเด่นผู้เดียว อืม
แล้วก็ให้มีพระเจ้าเดินผ่านช่วงนี้เกินไม่ได้มันเดินแคบเกินไป
อีมา
อ่าอยากได้ อยากจะตัดตรงนี้นะครับได้ที่ ให้ได้ที่ให้ได้ที่
วิดีโออีมาก
มาช้าถอดเสื้อคลุม แจ้งพวกเรานะครับก็คือพระคุณเจ้าเดินทางมาถึงแล้วให้พวกเราเงียบหลังจากพระคุณเจ้ารับบาตรพวกเราเสร็จให้เรานั่งอยู่กับที่หลังจากนั้นพวกเราหมุนกองโควิดพระคุณเจ้านั่งแล้วท่านจะให้ศีลให้พรนะครับ นะก็จะแจ้งพวกเราฉะนั้นแจ้งพวกเรานะครับปัจจัยใส่ในถุงย่ามนะครับบาทแรก บาทแรกใส่ปัจจัยพร้อมพระทานที่เราจะใส่ นะครับ
อาจารย์คือมาถอดเสื้อคลุมออก
ประกบ นะครับพระคุณเจ้า เป็นรูปเป็นรูปเลยนะครับ
อยากมีคนจับกล้องถ่ายวิดีโอให้จังเลย
มามา เอากล้องหน่อยก็
เซฮายคลิปอีกหน่อย
สวัสดีค่ะ
เอากิ๊กกิ๊ก
เยี่ยมเราเสียงมันโอเวอร์
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหนูกิ๊กแม่ใส่บาตร เตรียมตัว ตื่นเต้นสุด มื้อนี้มีการทำบุญ ทำบุญใส่บาตรเนาะ แล้วก็ แล้วก็มีจับฉลาก จับของขวัญปีใหม่พร้อม เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งรางวัล ต้นคริสต์มาสน่ะเป็นรางวัลบ่ฮึ
บ่ดอกมั้ง
เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งก่อนสิซูม ของรางวัล อาจารย์สิมีรายชื่อมาจับฉลากเนาะ รายชื่อรหัสนักศึกษาของทุกคน แล้วก็อาจารย์จะเป็นคนจับฉลาก มีครบทุกคน
บาทแรกนะครับพระคุณเจ้าจะมีถุงย่ามนะครับเราใส่ปัจจัย ตามกำลังศรัทธาของเรา
เอาความสิยืนเต้น
ใครไม่มาไม่ได้ทองคำนะ ทองคำสามวงไม่ได้นี่ เร็วครับเร็วพานิดนึง
เตภวัตวันตรายโยสุขีวาทนาเสริสานิจังวุตาปจายโนด้วยอายุวันนะสุขภลนามัย ทวีคูณบริบูรณ์ด้วยลาภยศปรากฏด้วยเกียรติศักดิ์ประสบสรรพสิ่งมิ่งมงคล สมบูรณ์ผลผลทุกทิพารติการจงทุกทุกท่านเทอญ รับพร
โอเคนะครับเราจะ จับรางวัลนะครับ สัก ห้าสิบรางวัลแล้วก็ นะครับช่างพาณิชย์อยู่ด้วยกันรางวัลทั่วไปที่อยู่เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปถ้าเป็นรางวัลใหญ่จะเป็นโถช่างและพาณิชย์จะจับแยกเพราะว่าเป็นมาให้เป็นคู่เราจะมาให้รางวัลนั้นไปอยู่ในช่างไปอยู่ในพาณิชย์เดี๋ยวจะไม่นะครับสมดุลกันจากนั้นไปสองฝั่งนี้เปิดสองเปิดไปชมไล่ชื่อมาแล้วก็นะครับแจ้งได้ยินชื่อแล้วมาให้เร็วนะครับมาให้เร็ว อ่าได้ยินชื่อจักรินบุญนามจักรินบุญนามนับหนึ่งจักรินบุญนามนับสองเร็วจักรินบุญนามนับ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  มาไหมมาแล้วโอ้ยอยู่ฟอดหู้นี่มานะ อย่าตามต้นไม้ แต่เรียนบนนามาเราบงบุญชวนนะครับรับเลยนะครับรับเลยให้ได้เอาครับผมไป อ่ะเครื่องต่อไปนะครับโอ้มาแล้วนะครับลิงมาแล้วครับยินดีด้วย
นี่นะ
โอ้น้ำมันซื้อผมมันมันตกใจนะตกใจ
รอบแรกได้ทั้งเต่าไฟฟ้ารอบสอง
ก็มาก็ให้เข้ามาช่วยงานนะครับช่วยงานด้วย
ปีสุดท้ายแล้วปีสุดท้ายแล้ว ดีใจไงทุกปีได้มาม่า ได้มาม่าได้ปากกาแล้วก็ได้แก้วน้ำปีนี้ปีสุดท้าย
ปีนี้ได้ของอหย่างได้ของชำร่วยอหย่าง
นู่น
ได้แก้ว
ได้ของฉันด้วย ใส่แมสก่อน ไปห้องไปหาอาจารย์มานี่ วันนี้แอลถือซะ จะให้แอลเป็นคนถือกล่องให้นะจ๊ะ ขอบคุณตากล้องช่างแอลนะคะ
โอเค
เดี๋ยวจะไปขอบลูกเอานะคะ ไม่ยากกันมากกว่า มาค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไป
ขอให้อาจารย์เช็คพวกเราก่อนนะครับเรื่องของกิจกรรมส่งท้าย
พบ กำลังสิไปพบที่ปรึกษากัน
นะครับโคลุงพูดคุยนะครับที่เรายังค้างติดตามเรื่องของการแก้เรื่องของเอกสารกยศ นะครับเอกสารอุดหนุน
มื่อนี้มื่อนี้แต่งตัวน่ารักเด้
นะครับทุกสิ่งอย่างที่เราพูดคุยเรายังไม่ทิ้งหน้าที่ของพวกเรานะครับหยุดยาวสี่วันให้ระมัดระวังที่เรื่องของโรคด้วยนะครับตามมาตรการก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการป้องกันการ